สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม แม่แหล่ทรงเลขเด็ด มาให้แบบด่วนๆพี่น้องล่างอย่างเดียวพี่น้องล่างอย่างเดียว งวดวันที่สิบหกวันที่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกหก ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว มาก็มาเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง ราคาถือตัวมักตรงเลขในใจ วันที่สิบหก สอง ห้า หก หก
ไม่โดนแล้ว โดนแล้ว
ล่าง วิ่ง วิ่งล่าง หนึ่ง หนึ่งกับห้า อย่าว่าหนึ่งกับห้าว่ามากันได้ได้พี่น้อง เนี่ยออกหาหนึ่งบนแล้วใช่ไหม หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้า โอ้ เลขวิ่งถ้าพี่น้องมักกระไดได้พี่น้องมีมีสามตัวแต่แม่แหล่ตัดเก้าออก มีสามตัว มีหนึ่งมีหามีเก้า แต่ไม่แหละตัดเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัดเก้า เอา แต่ว่าเน้นเน้น หนึ่งกับหาแต่ว่าเน้นที่หา หนึ่งกับห้าเน้น หนึ่งกับห้าให้เน้นที่ห้า หนึ่งกับห้าเน้นที่ห้า หนึ่งกับห้าเน้นที่ห้า จับคู่ ศูนย์ห้า สามห้า ห้าสามเอา สามห้าห้าสามเป็นกลับให้พร้อม แต่ศูนย์ห้าบ่กลับ ที่เพิ่นบ่กลับให้เฮาก็กลับเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกลับให้แต่สามห้าห้าสาม ห้าเจ็ด
แล้วโกที่โก
แปดห้าโอ้ยมัก พี่น้องส่วนตัว แต่พี่น้องที่มักบอกกับบรูแต่ว่าส่วนตัวแอดนี่มักสองคู่นี่ มักสามห้า แล้วก็แปดห้า หกห้า หกคู่บ่หลายที่พี่น้องหกคู่ เพิ่นก็เน้นในพร้อม เน้นศูนย์ห้า สามห้าห้าสามตัวเน้น เน้นสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นสามคู่สามหาง ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็คือ ศูนย์ห้า สามห้า แล้วก็ห้าสามสามห้าเนาะพี่น้อง เลขที่สวยงาม พิจารณาเบิ่ง อ่ะขอบคุณแม่แหล่หลายๆที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาล่างอย่างเดียว ซุ่มเพิ่นว่ากลับให้กะถ้าพี่น้องมักกะ กลับได้อพี่น้องเด้อ ก็จะเริ่มกลับตัวนำ เอาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อถ้าบ่มักกะผ่าน ที่นี่ก็มาเบิง อันนี้คือ ที่แม่แหล่ส่งมาให้แบบ ด่วนๆพี่น้องมาเบิงอันนี้คือลายมือของแม่แหล่เด้อพี่น้องเด้อ แอดก็มาขยายให้มันตัวใหญ่ๆมาหลอกตัวใหญ่ๆล่างอย่างเดียววิ่ง หนึ่งกับห้าเน้นที่ห้า จับคู่กับศูนย์ห้าสามห้าห้าสาม ห้าเจ็ดห้าแปด เอ้ยห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้า แล้วก็ หกห้าบ่เขียนผิดพี่น้องเอามาเบิ่ง มาเบิ่งลายมือของแม่แหล่เอานี่ เขียนหลอกตัวใหญ่ๆให้แม่แหล่พารวยเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกล่างอย่างเดียว นี่ เลขวิ่งหนึ่งกับห้าเก้าแล้วก็ตัดเก้าออก ส่วนตัวเน้นก็เน้นที่ห้า อันนี้คือลายมือของแม่แหล่ส่งมาให้ได้พี่น้องเด้อแอดก็มาหลอกมาเขียนให้มันตัวใหญ่ ก็บอกง่ายๆก็คือ ให้มันได้เวลาแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกระจัดคัดกระพานเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม